สวัสดีครับ พบกับผม MaewBok อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม badlanders อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ การเล่นที่ผ่านมา ช่วงนี้เจอปัญหาแฮกเกอร์บ่อยมากเลยเจอโปรบ่อยมาก เวลาลง 16,000 ไปนี่แบบ ลงทีมนี่ไม่ต้องสืบ ยังไงก็เจอ เล่น 10 เกมนี่เจอไปแล้ว 6 เกมได้ ผมบอกได้เลยโปรเนี่ย เมืองวันดีคืนดีก็เจอทะลุมายิงข้างหลังโอ้ยเครียด แต่ก็นั่นแหละ ก็หวังว่าผู้พัฒนาเกมเขาจะพัฒนาให้มันดีขึ้น <coughs> วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะ เวลผมก็เก็บไป 18 ละ เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง หยุดเล่น แล้วก็ ช่องเซฟผมก็ปลดออกเป็น 10 ช่องละ ช่องเก็บของก็ 120 ช่อง ช่องเซฟในตัว 4 ช่อง แล้วก็มีอะไร <coughs> แล้วก็อีเวนต์ฮาโลวีนที่ผ่านมานะครับ ก็ทำเสร็จหมดแล้วทุกคนแลกของอะไรมาเรียบร้อยแล้ว <coughs> ส่วนแต้มที่เหลือผมก็จะไปแลก <coughs> ปืน MP5 ไว้เพราะผมใช้ <laughs> ผมเลยแลกไว้แค่แหละ วันนี้ผมก็จะไปลงไปแจกของกันนะครับ นี้ผมจะเอาเซตเนี้ยลงไปเล่น <laughs> โหมดมือใหม่ เอาไปแจก ผมจะไปเป็นบอสในโหมดมือใหม่ ใครยิงผมได้ก็เอาไปเลย <coughs> ความจริงไม่ต้องถึงก็เอากระสุน3ไปก็ได้นะ แต่เพื่อความสะใจส่วนตัว <laughs> ผมว่าผมแตกว่ะ ผมรับประกันได้เลย ผมเข้าไปผมต้องแตกแน่นอน เพราะว่าจะคงเจอคนแบบชุดเต็มเหมือนผมนั่นแหละ แล้วก็ <coughs> อันนี้ ที่ทุกคนไม่เห็นผมใส่ชุด5นะครับ ผมใช้อันเนี้ย ตั้งค่านี้แล้วก็ซ่อนหมวกซ่อนเกราะ <coughs> ขออภัยไม่ค่อยสบาย ไอ้ระบบซ่อนหมวกซ่อนเกราะเนี่ยมัน จะซ่อนเฉพาะของเรากับของเพื่อนนะ หมายถึงคือจะเห็นเราใส่สกรีนเห็นเพื่อนใส่สกรีนนะ เพราะฉะนั้นใส่หมวกใส่ฟักทองไปฝั่งศัตรูจะเห็นว่าเราใส่เกราะ5อยู่ดีนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ตามความเข้าใจผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะซ่อนเกราะ5หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยได้เป็น ศัตรูแล้วเห็นนะตัวก็ไม่เคยเหมือนกัน มีนะไม่มีละไปเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ โอ้โห ลืมปิดปาร์ตี้ งานหยาบแล้ว งานหยาบของจริง ถ้ากับว่าเราจะเล่น 1-3 ให้เพื่อนมันเข้าไปฟาร์มก่อน ผมจะไปดูอีกคนยิง
This is Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
อันนี้ผมว่าผมแตก เพื่อนๆอยากฟังเสียงเกมไปหรือฟังเสียงผมพากไปเล่นไปครับ นี่ก็ลองมาถามดูเฉยๆว่าจะ ได้ยังไง คือถ้าฟังเสียงเกมก็ได้นะครับ อย่างนั้นคือจะสบายผมด้วย แต่ถ้าจะฟัง ผมเล่นไปพากไปก็ได้อีก คนไปไหนหมดวะ เพื่อนเราไปไหนด้วยเนี่ย เข้าตึกใหญ่กันแล้วเหรอ ไหนๆก็มาตึกใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปสอนขึ้นตึกแล้วกันนะครับ ซึ่งก็มีน้องในเกมสอนผมมาอีกทีว่า จุด ขึ้นราคาจุดนี้มันขึ้นได้ มันทำอะไรกัน ยิงคนไปแล้วเหรอ ไม่มีอะไรเลย อ้าว แล้วทำไมพวกมึงไม่มาฟาร์มตึกใหญ่กัน พวกมึงวิ่งไปไหนกัน ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เห็นมีใครเลยอะ เดี๋ยวผมไปสอนขึ้นตึกก่อนแล้วกัน
This is Rise on T,
กลัวที่จะเล่นตึก ใหญ่กันสินะพวกเจ้าเนี่ย
Eugene and Moni Valentine.
มันจะมีทางขึ้นหลังคาอยู่นะครับ ห้องนี้ มันจะมี2ตึกวันนี้ที่ผมขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอก เฮ้ย เงินเก็บเงินกัน ผมว่าเราวิ่งหาเงินดีกว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถออกไปได้นะครับ โดยวิธีการคือเราจะขึ้นไปตรงนี้ โอ้ยแหลก อันนี้ก็มีน้องคนนึงสอนผมมาแหละ ผมก็จำชื่อน้องไม่ได้ละ พอขึ้นไปได้นะครับ เพื่อนๆก็นอน นอนให้ทุกฟังด้วย นอนเสร็จแล้วก็สไลด์หนอนออกไป
Please welcome to BFMG on the
อ้าตก โอ้ มันต้องขึ้นไปชั้นหนังสือนี่ใช่ไหม อ้าว แตกไปแล้วเพื่อนเรา พอขึ้นชั้นหนังสือเสร็จถอยหลังมาหน่อย แล้วก็ นอน เอ๊ะ ทำไมขึ้นไม่ได้อะ ทำไม เมื่อวานผมยังขึ้นไปอยู่เลยนี่หว่า ครับเราอาจจะหาเลี่ยมอยู่ <coughs> นอนดิเฮ้ย มันไม่นอนนะครับ นอนแล้วก็จะคลานออกไป เอ้า มันแก้แล้วเหรอ บ้าน่ะเมื่อวานผมยังขึ้นอยู่เลย มันแก้แล้วเหรอ เฮ้ย นายจะแก้ยัง นายจะแก้ไม่ได้นะตรงเนี้ย ได้แล้ว ต้องนอนไปมุมดีๆด้วยนะ ให้ตายเถอะ เพื่อนเราตายไปแล้วนี่หว่า ห้าวไง เห็นไหมครับ ได้แล้ว ผมลงไปหาเงินก่อนดีกว่า
This is
ติดตัวไว้1,000ไว้ออก
Rise on T,
จุดหลบหนีใช้ตังค์ออก
Eugene and Moni Valentine.
ไม่มีด้วย อันนี้ผมสอนวิธีขึ้นตรงนี้ไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งแล้วกัน จุดอะไรมาเลอะเทอะ เพื่อเราตามแล้ว คือห้าวไง ห้าว <coughs> แต่เมื่อกี้ถ้าผมตามไปก็ได้ปะทะนะ แต่คือแบบ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็มีประโยชน์สักหน่อย ได้เงินอีก900 <coughs> กะจะไปเดินยิงเหมือนกันแหละ แฟดไปด้วย กระสุนหนึ่งเก็บมาทำอะไร เก็บมาทำอะไร ดูก่อน โอเค นี่นะครับ วิธีการขึ้นนะ ขึ้นตึกนี้นะ ผมก็ เราจะมาตรงนี้ก่อนนะ ค่อยๆย่องๆมา เสร็จแล้วก็ให้เดินกระโดด แล้วก็หันหน้าเข้ากำแพง แล้วก็เดิน แล้วก็กระโดด โอ้ย แล้วมันก็จะโดดเกาะ แค่นี้เราก็ขึ้นได้แล้วครับ ชิวๆ ชิวๆปะ
This is Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
เพื่อนเราตายไปแล้ว จุดออกใกล้ๆเรามีตรงไหนบ้างเนี่ย Headquarter Headquarter นี่ก็เล่นได้อยู่นะ สะพาน ผมยังไม่เจอคนเลย คนไปไหนกันหมด เราไปเดินเล่นกันด้วย
Please welcome to Nathan G on the mix.
จะ <coughs> ไปเล่น Hard Quarter แหละ จุดออก มันมีเขามีอะไรน่าเล่นอยู่ แต่ตรงนี้ก็เล่นได้นะ ตรงนี้มันจะมีจุดเกิด2ที่จะดักได้อยู่นะครับ น่าเล่นอยู่เหมือนกัน เข้าคนเข้าคนเข้าคน จะได้ยิงคนไหม <coughs> นี่สินะจุดที่เพื่อนเราม่อง น่าสงสารเขานะครับ ต้นเกมเขาก็ห้าวกันเลย เราจะไปตามเสียงปืน วันนี้มีการยิงอยู่ข้างหน้าเรา ผมจะวิ่งตามไป แต่ 3-1 เนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อย ผมโดนลุมยิงผมก็ตายเลยเนี่ย เอาไปเล่นไป
This is Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
ยิงกันตรงไหนวะ น่ายิงกันในเมือง น่าจะยิงเรียบซะมากกว่า เราอยู่ในตึกกันปะ เข้าเป็นเดินเล่นไหม ฮัลโหล สวัสดีครับ เมื่อกี้ใครยิง เมื่อกี้ใครยิง เอ๊ะ คนยิงอยู่ในนี้ไหมครับ คิดว่าจะมีคนอยู่ไหม ประตูเปิดแล้วอะ ไม่มีเสียงตีนด้วย อุ้ยใครยิง
This is Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
ไอ้คนยิงมันยิงตรงไหนวะ อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว ไหนแล้ววะ อุ้ย แม่นจังอะพี่
Please welcome to FNG on the mix.
ใช่หรือ เปล่า ห้าวกับพี่ไอ้น้อง อยู่ดีๆก็ไม่ตายแล้ว เขาตึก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  คิดว่าไอ้คนนี่ไงบนเขาบนเขา หุยคมชิบหายเลยตีนี้ คมนะครับท่านผู้ชม มันคมมากเลยนะตีเมื่อกี้ มีเสียงยิงอีกกันเนี่ย
This is Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
เสียงยิงมาจากแถวๆนี้ มาดูมันยิงเกาะห้าผมดิ What the fuck กระสุนมึงเจาะเกาะหรือเปล่าวะ ดูศพมันกัน มันใช้ปืนอะไรยิง อยากรู้มากเลยอะ เมื่อกี้มันยิงแล้วมันแตกเลยแสดงว่ามันเหลือ2ตัวนะครับท่านผู้ชม ใครเคาะมา มีคนเคาะมาหาผม ผมว่าผมต้องเอาที่ซ่อมของเข้ามาด้วยว่าถ้าจะเล่น หาตัวคนเคาะก่อน มีคนเคาะมาหา ผมมองไม่เห็นนะ ผมสายตาไม่ค่อยดีด้วย คิดว่าศพนี้จะมียาไหม เดี๋ยว ของเยอะ ของเยอะ
This is
เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้
Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
ไอ้คนเคาะมา โอ้โห มึงแม่นจังวะ เกาะ4จะแตก ไอ้เกาะ5จะแตก ฮัลโหลพี่ พี่ใช่หรือเปล่าเนี่ย พี่ยอดมนุษย์หรือเปล่า ผมว่าผมเจอยอดมนุษย์แน่เลยท่านผู้ชม มาใกล้ๆกันนี่ป่ะ ผมกล้าพนันได้เลยว่ายอดมนุษย์แน่นอน ได้เดี๋ยวดู เลิกเล่นดีกว่ามั้ง ลบเกมทิ้งเลย ใครจะไปสู้พวกมึงได้เนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่การเล่นไปแต่เพียงเท่านี้ ขนาดโหมดมือใหม่กูยังเจอโปรไอ้หนังไก่ โอเค ไปพบกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ